ทวินเฟลมไม่ใช่แค่เรื่องราวของความรักที่เป็นความเชื่อหรือเป็นแนวคิดทางจิตวิญญาณที่ผู้คนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจเท่านั้น แต่มันคือสิ่งที่มีอยู่จริงที่สามารถรับรู้และสัมผัสได้ทั้งในโลกมิติทางกายภาพและในมิติที่สูงกว่าที่ประสาทสัมผัสทั้ง5ของร่างกายไม่สามารถรับรู้ได้ หลายแนวคิดเชื่อว่า ทวินเฟลมคือจิตวิญญาณหนึ่งดวงที่แยกกันเป็นสองส่วนสองพลังงานเพื่อแยกกันถือกำเนิดในร่างมนุษย์สองร่างและเมื่อร่างของทวินเฟลมฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตไปพลังงานของจิตวิญญาณนั้นจะมีการกลับไปรวมกับจิตดั้งเดิมของตนที่มีอยู่เหนือมิติทางกายภาพหรืออยู่ในมิติที่สูงกว่าหรือที่เรียกว่า Higher Self และยังเชื่อว่า ทวินเฟลมฝ่ายที่เสียชีวิตไปกับฝ่ายที่ยังมีชีวิตอยู่จะยังคงมีความเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณต่อกันอยู่ตลอดเวลาและความเชื่อมโยงนั้นก็จะมีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นบางความเชื่อกล่าวว่าการรวมเป็นหนึ่งของจิตวิญญาณของทั้งสองฝ่ายหรือการรียูเนียนครั้งสุดท้ายจะเกิดขึ้นในมิติบนหรือในมิติที่สูงกว่าเมื่อทั้งสองฝ่ายเสร็จสิ้นการเดินทางในโลกสามมิติหรือบนโลกใบนี้แล้วดังนั้นเมื่อทวินเฟลมฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตไปจึงไม่ใช่แค่เป็นการเปลี่ยนแปลงทางพลังงานเพื่อเป็นทวินเฟลมในมิติบนของอีกฝ่ายเพียงเท่านั้นกล่าวคือไม่ได้กลายเป็นทวินเฟลมในมิติบนของอีกฝ่ายในลักษณะที่เปลี่ยนสถานะไปเป็นคู่ทวินเฟลมที่สมบูรณ์ในมิติบนแต่เป็นการกลับคืนสู่พลังดั้งเดิมของจิตวิญญาณร่วมกันและยังคงทำหน้าที่เป็นพลังงานที่คอยเชื่อมโยงและสนับสนุนการเติบโตของคู่ทวินเฟลมอีกฝ่ายที่ยังอยู่ในโลกใบนี้โดยจะทำหน้าที่นำทางหรือเป็นแหล่งสนับสนุนทางพลังงานให้กับทวินเฟลมฝ่ายที่ยังมีชีวิตอยู่เพื่อให้มีการเติบโตทางจิตวิญญาณและบรรลุพันธกิจของตนเองในวาระต่อไป จิตวิญญาณของฝ่ายที่เสียชีวิตไป จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของ Higher Self ของฝ่ายที่ยังมีชีวิตอยู่อย่างชัดเจนขึ้น เมื่อไม่มีร่างกายเป็นข้อจำกัดทางพลังงานคลื่นจิตของทั้งสองฝ่ายจะรวมกันได้ง่ายขึ้นฝ่ายที่ยังมีชีวิตอยู่จึงสามารถรับรู้ได้ว่าเหมือนมีพลังงานของอีกฝ่ายหรือมีพลังงานบางอย่างที่สูงกว่ากำลังเชื่อมโยงและนำทางในการใช้ชีวิตเพราะอีกฝ่ายไม่มีร่างกายเป็นข้อจำกัดอีกต่อไป จึงสามารถรับรู้และเข้าถึงพลังงานของกันและกันได้โดยตรงและชัดเจนมากยิ่งขึ้นพลังงานของฝ่ายที่จากไป จะกลับไปเป็นอีกครึ่งหนึ่งที่เติมเต็มอีกฝ่ายในมิติสูง ทั้งในลักษณะคู่รักทางจิตวิญญาณ และในลักษณะของดวงจิตดวงเดียวกัน และฝ่ายที่จากไปก็ยังคงถือว่าเป็น Twinflame ของฝ่ายที่ยังมีชีวิตอยู่เสมอ แม้จิตนั้นจะไม่มีร่าง และบางแนวคิดยังเชื่อว่าอาจมีเส้นทางให้ทั้งคู่ได้กลับมาพบกันใหม่อีกครั้ง ซึ่งอาจเกิดขึ้นผ่านการเกิดใหม่ในภพชาตินี้หรือภพชาติต่อไป หรือจิตวิญญาณของฝ่ายที่จากไป อาจได้กลับมาพบกันใหม่ในทางกายภาพในภพชาตินี้ ในรูปแบบที่เรียกว่าการ walk in ค่ะสำหรับเนื้อหาทั้งหมดที่เราได้นำมาถ่ายทอดให้ฟังกันในคลิปนี้ ส่วนหนึ่งก็เป็นเนื้อหาที่มีการอ้างอิงมาจากทฤษฎีที่น่าเชื่อถือได้ และอีกส่วนหนึ่งก็มาจากการที่ตัวเราเองได้เข้าสู่เส้นทางการตื่นรู้ และอยู่ในเส้นทาง Twinflame มาได้เป็นเวลา 3 ปีกว่าๆซึ่งจุดเริ่มต้นของการอยู่ในเส้นทางนี้ ก็เริ่มจากการที่เราได้เจอคู่ Twinflame แบบเจอกันตัวเป็นๆ จนถึงช่วงเวลาที่อีกฝ่ายถึงวาระที่ต้องจากไป แต่ความรู้สึกที่น่ามหัศจรรย์หลังจากนั้นก็คือ แม้เขาจะไม่มีร่างกาย แต่จากประสบการณ์จริงๆของตัวเองที่รับรู้และสัมผัสได้ก็คือ ความรู้สึกเชื่อมโยงและการสื่อสารกันทางพลังงาน รวมถึงความรู้สึกถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันในระดับจิตวิญญาณ ที่เคยเกิดขึ้นในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่ ความรู้สึกทุกอย่างนั้นกลับไม่ได้หายไปไหน แต่มันกลับกลายเป็นความรู้สึกที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ตามที่มีการกล่าวไว้ในทฤษฎีทุกอย่างจริงๆค่ะ